สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Diablo สี่ นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ Malignant Heart นะครับ Malignant Heart จะเป็นเหมือน gem ที่เข้ามาใหม่นะ จะมีทั้งหมด สี่ แบบ แบบแรกเป็นประเภทโจมตี แบบที่ สอง ป้องกัน แบบที่ สาม ใช้ทั่วไป และแบบที่ สี่ เป็น Super Power นะครับ ตัวของ Malignant Heart จะมีในตอนนี้ที่จะเข้ามานะครับ มี สามสิบสอง แบบนะ มาดูแบบทั่วไปที่ใช้ได้ทุกคลาสกันก่อน อันแรก Picana นะ เมื่อเราทำการโจมตี Critical Strike จะทำการสร้างชาร์จสายฟ้าใส่ศัตรู มีเวลา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดห้า วินาทีนะ ตัวสายฟ้าเนี่ย เขาบอกว่าจะทำ damage ระหว่างศัตรูที่ติดชาร์จสายฟ้านี่นะ ก็คือไม่แน่ใจว่า หนึ่ง ตัวจะได้ผลไหม แต่ว่าถ้า สอง ตัวก็จะเกิดสายฟ้าทำ damage หกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก เป็น damage สายฟ้านะ ตัวที่ สอง Dark Dance Dark Dance จะพบเจอที่ World Tier สาม นะ ทุกๆ ห้า วินาที เมื่อเรามีเลือดมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ Core Skill จะใช้เลือดในการร่ายนะ แทน mana ก็คือจะใช้ หกสิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด ตัวของ skill ที่เกิดจากการใช้เลือดร่ายตัวเนี้ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ สาม Tempting Fate เป็นประเภทโจมตีพบได้ที่ World Tier สาม ขึ้นไปนะ จะได้ สี่สิบถึงสี่สิบหก Critical Strike Damage นะ แต่ว่าถ้าโจมตีไม่ติด crit damage เราจะเบาลง ยี่สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ สี่ The Lion Heart เป็นประเภทป้องกัน คุณจะได้การสร้าง barrier สิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำการ heal เลือดให้กับเรา สามถึงเจ็ด หน่วยต่อวินาที ในขณะที่มี barrier นั่นเอง ตัวที่ ห้า Revenge เป็นประเภทป้องกันพบเจอที่ tier สาม ขึ้นไป จะทำการไม่รับ damage สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำการโจมตีใส่คุณ เมื่อเราทำการไล่ skill ประเภท Defense Subterfuge หรือประเภท Macabre Skill ตัวของ damage ที่เราปฏิเสธออกไปเนี่ย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะ amp damage ขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการระเบิด ความเสียหายจะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่สิบ damage เป็นไฟ damage นะ จะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่รอบๆ ตัวต่อมา Prudent Heart เป็นประเภทป้องกันนะ พบเจอที่ World Tier สาม ขึ้นไป คุณจะกลายเป็น Immune คือไม่ได้รับความเสียหายเป็นระยะเวลา สองถึงสี่ วินาที หลังจากที่โดน damage ที่ทำให้เราเสียเลือดมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ เอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้ได้ทุกๆ หนึ่งร้อยสิบ วินาที ตัวต่อมา Determination เป็นประเภท Utility การดูด Resource เนี่ย หรือดูด mana เนี่ย จะลดลง สี่สิบ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราจะได้ตัว Regen Resource เพิ่มขึ้น สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะ ตัวต่อมา Retaliation เป็นประเภท Utility พบเจอที่ World Tier สาม ขึ้นไป จะสร้าง damage ห้าร้อยสิบ ถึง หกร้อยแปดสิบ เป็นไฟ damage รอบๆศัตรู เมื่อเราทำการ Remove Crowd Control ที่โดนนะ เมื่อเราติด ซี ซี เราทำการกดใช้ skill อะไรสักอย่างเพื่อ Remove Crowd Control ออกไป เราจะทำการสร้าง damage รอบๆ เป็น damage ไฟ ห้าร้อยสิบ ถึง หกร้อยแปดสิบ นั่นเอง ถัดมา The Calculated เป็น Utility พบเจอที่ World Tier สาม ขึ้นไป หลังจากที่เราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย mana การโจมตีถัดไปจะทำการ stun ศัตรู สอง วินาที The Malignant Pact เป็น Wasteful นะ เขาบอกว่าจะหมุนเวียนเอฟเฟกต์โบนัสนี้ทุกๆ ยี่สิบ คิว อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะหมุน สาม อันนี้หรือเปล่าทุกๆ ยี่สิบ คิว ที่เราทำได้นะ แต่ว่าตามตัวหนังสือเขียนมาแบบนี้ เอฟเฟกต์แรกจะได้รับ ยี่สิบ Attack Speed นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ต่อมา Core Skill และ Basic Skill จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะรีตัวของ mana ของเราเต็มนั่นเอง และสุดท้ายทุกๆ ยี่สิบเอ็ด วินาทีจะได้รับ barrier ที่ดูดซับ damage ได้ แปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสอง damage ต่อมา Creeping Death เป็น Wasteful ประเภทซูเปอร์นั่นแหละ ตัวของ damage over time จะได้ damage เพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับแต่ละ crowd control ที่เราทำใส่ศัตรูอาจจะเช่นทำ stun ใส่ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำแช่แข็งใส่ได้เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำ slow ใส่ได้เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะ ตัวของ monster ที่เราไม่สามารถทำ ซี ซี ใส่ได้ หรือตอนที่บอสล้มลงไป จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ สำหรับ damage ที่เป็น damage over time นะ The Barber เป็นประเภท Wasteful หรือประเภทซูเปอร์นั่นเอง พบเจอที่ World Tier สาม ตัวนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่เกิด Critical Strike หรือเปล่า หรือเกิดขึ้นทุกๆ damage เลย โดยจะมีระยะเวลา สองถึงสี่ วินาทีสำหรับตัวที่ดูดซับ damage เอาไว้ และเมื่อหมดเวลาจะทำการระเบิด damage ออกมา และก็จะเพิ่ม damage ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีที่ทำการดูดซับเอาไว้ด้วยนะ คราวนี้มาดูของ บาบาเรี่ยน Focus Rate เป็นประเภท Offensive นะ หลังจากที่ใช้จ่าย Fury ร้อยถึงหกสิบ Fury ในเวลา สอง วินาที ตัวของการโจมตีต่อไปของ skill ที่ไม่ใช่ basic skill จะมีโอกาสเพิ่ม Critical Strike เพิ่มขึ้น ยี่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ Resurgent Life เป็นประเภทป้องกัน ในขณะที่เลือดต่ำกว่า สี่สิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์จะได้รับการ heal เพิ่มขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์จากทุกๆแหล่งที่ทำการ heal นะ เช่นกดเลือดเข้าไปก็จากได้พันหนึ่งก็จะได้เป็นพันห้าอะไรประมาณนี้ Punishing Speed อันนี้นี่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ ตัวของ skill ของเราจะมีโอกาส ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ knock down ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาที เมื่อ skill Attack Speed สูงกว่า สามสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าใส่ของที่เพิ่ม Attack Speed skill เพิ่มขึ้นแล้วถึงจะติดตัวของผลตัวนี้หรือเปล่า หรือว่ามี skill ที่ใช้แล้ว Attack Speed เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ต้องไปดูในส่วน buff ของ บาบาเรี่ยน นะ ผมไม่ได้เล่น บาบาเรี่ยน ก็เลยจะงงๆตรงนี้หน่อย และสุดท้าย Ignoring Pain ตัวของ damage ที่โจมตีเข้ามาเนี่ย เราจะมีโอกาส ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่รับ damage นั้นเลย และทำการ heal ทันที สิบเจ็ดถึงหกสิบแปด ก็ผ่านไปกับ บาบาเรี่ยน มาดูที่ดรูอิดบ้าง อันนี้ผมดูแล้วเป็น combo ที่น่าสนใจมากๆนะ อันแรก The Moon Raid เป็น Offensive เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ summon หมาน้อยออกมา โดยมีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที และทำการบวก สาม wolf ตัวเนี้ย ตัวนี้ปกติถ้าเราอัพ skill หมาน้อย มันจะ summon ได้ สอง ตัวและอยู่กับเราไปตลอด แต่ว่าถ้าติดตัวนี้ลงไปด้วย ผมไม่ชัวร์นะว่าจะเพิ่มเป็นแค่ สาม ตัวหรือเพิ่มเป็น ห้า ตัว ต่อมา สาม อันต่อมาเนี่ยจะเป็น combo นะ ผมคิดว่าเขาทำมา combo กัน เริ่มจาก The Agitate Wind เมื่อมีศัตรูอยู่ใกล้ แปดถึงสิบสาม ตัวจะทำการร่าย skill Cyclone Armor อัตโนมัติ skill นี้จะสามารถใช้ได้ทุกๆ สิบถึงยี่สิบ วินาที ตัวต่อมาคือ Inexorable Force ตรงนี้เขียนว่า up to สามสิบถึงห้าสิบ distant enemy อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นระยะหรือเป็นจำนวนศัตรูนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นจำนวนศัตรู ถ้าเป็นจำนวนศัตรูจะทำการดึง สามสิบถึงห้าสิบ ตัวมาไว้ตรงหน้าเมื่อเราใช้ skill ultimate ก็คือถ้าศัตรูทั้งจอมี ห้าสิบ ตัวก็ดึงมา ห้าสิบ ตัวเลย ผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นระยะห่างหรือว่าเป็นจำนวนนะ ตรงนี้เขียนไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ และสุดท้าย The Unconstrained Beat จะพบเจอที่ World Tier สี่ เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูติด stun freeze หรือ knockdown จะมีโอกาส สี่สิบ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะใช้ skill ulti Greasy Rage เป็นเวลา สาม วินาที ถัดมาเป็นของ เนโครแมนเซอร์ อ่านชื่อยากผมขอเรียกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ละกันนะ แบบแรกแบบโจมตี เมื่อเราทำการเดินไปใกล้ศพจะทำการ Activate skill ที่เราสวมใส่อยู่อัตโนมัติทุกๆวินาที แต่ว่าความเสียหายจะลดลง สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ไม่ชัวร์ว่าถ้าใส่ระเบิดศพและตัวของ Corpse Tendril มันจะไล่ทั้งสองอันเลยหรือเปล่านะ อาจจะต้องไปเช็คดูว่าตัวคำว่า near เนี่ยคือใกล้เท่าไหร่ ไกลแค่ไหนคือใกล้นะ ถัดมาเป็นของตัว Defensive นะ เมื่อมีศัตรูอยู่ใกล้เราอย่างน้อย ห้า ตัวขึ้นไป จะทำการไล่ตัวของ Curse Decrepify ตัวเนี้ยใส่ศัตรู ห้าถึงสิบห้า วินาที อันนี้ก็ถ้าไล่ออกโดยไม่ใช้ตัวของ mana เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับสายที่เล่นเข้าไปคลุกกับศัตรูนะ ตัวถัดมาเป็น Utility เมื่อโจมตีติด Lucky Hit มีโอกาสสูง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการยัด fear ใส่ศัตรู เมื่อศัตรูติด fear จะรับสถานะ chill เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีนะ และสุดท้ายอันนี้สำหรับสาย minion buff ให้แล้วนะ ในแต่ละ minion จะทำการดูดตัวของ Essence หรือ mana เนี่ย หนึ่ง หรือ สอง Essence ต่อวินาที แต่ว่าจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ชัวร์ว่า each minion เนี่ยหมายถึง minion แต่ละประเภท เช่นตัวตีใกล้ ตัว mage ตัว golem หรือว่านับเป็นลายหัวนะ อันนี้จะต้องไปลองดูในเกมกันอีกที แต่ผมคิดว่านับเป็นประเภทมากกว่า แล้วก็ถ้าเราไม่มี minion ตัวของโบนัสเนี่ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มให้กับเรา แต่ว่าจะเสีย Essence ห้า ต่อวินาทีสำหรับสาย minion ที่ปกติใช้ตัวของ Essence น้อยอยู่แล้ว ก็จะมีการใช้ Essence ที่มากขึ้นเพื่อทำ damage ที่มากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของ Rogue ตัวของ Offensive นั้นเมื่อเกิด Lucky Hit จะมีโอกาสสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปาระเบิด stun ออกไป สาม ลูก ทำความเสียหาย ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง เป็น Physical Damage นะ และ stun ศัตรู ศูนย์จุดห้า วินาที ถัดมาของ Defensive เมื่อใช้ Subterfuge Skill จะทำการวาง Decoy Shadow ตัวเนี้ยเป็น trap Decoy Shadow และทำการ taunt ศัตรูก็คือเรียกศัตรูไปหา จากนั้นตัวของ trap Decoy Shadow ตัวเนี้ยจะระเบิดหลังจากผ่านไป หก วินาทีทำ damage หกร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพั พันยี่สิบ เป็น damage ประเภท Shadow นะ และสามารถใช้ได้ทุกๆ ห้า วินาที ถัดมาตัวที่ สาม Utility เมื่อเกิด Lucky Hit จะมีโอกาสสูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ Cutthroat Skill จะ slow ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที และตัวของ skill Marksman Shot จะทำการผลักศัตรูออกไป และสุดท้ายที่เป็น Vengeful พบเจอที่ World Tier สี่ เมื่อทำการโจมตีจะมีโอกาส ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะยัด Imbuement ทั้งหมดที่มีเนี่ยใส่ศัตรูโดยประสิทธิภาพจะมีประสิทธิภาพอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากปกติ และมาดูที่ตัวของอาชีพสุดท้าย Sorcerer ในส่วนของ Offensive เขาบอกว่าในแต่ละ Unique Element ตรงนี้ไม่ชัวร์ว่า Unique ที่ว่าคือไฟน้ำแข็งสายฟ้าหรือเปล่า ที่เราทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้น เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจำนวน สามถึงสิบ วินาที ผมคิดว่าน่าจะเป็น Element สายฟ้ายัดไปได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Element น้ำแข็งยัดไปได้เพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ Element ไฟยัดเพิ่มใส่อีกได้อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์คิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้นะ ตัวต่อมาเป็นของ Defensive หลังจากที่ได้รับ damage ธาตุจะได้รับ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้านทานธาตุนั้นๆ เป็นเวลา ห้า วินาที ถัดมาประเภท Utility เมื่อเราโดน Crowd Control จะมีโอกาส ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติด Crowd Control ประเภทเดียวกัน และศัตรูที่อยู่รอบๆเราด้วยเป็นเวลา สาม วินาที อาจจะเช่นเราโดน stun ปุ๊บ มีโอกาส ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ศัตรูที่ทำ stun ใส่เราก็โดน stun และศัตรูที่อยู่รอบๆเราก็โดน stun ด้วยเช่นกัน อันสุดท้ายประเภท Vengeful พบเจอที่ World Tier สี่ ตัวของ Core Skill จะทำการยิง projectile ออกไป โดยคิดจากการใช้ mana ของเราทุกๆ สี่สิบห้าถึงสามสิบห้า mana ที่เราใช้จะทำการยิง skill projectile ออกไป และ damage จะเพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือมี projectile ยิงออกไปฟรีนั่นเอง ทุกๆ mana ที่เราใช้ออกไปนั่นเองนะ แปลถูกแปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะ สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ